สวัสดีครับ ผมโนรุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้จะมารีวิว WK เก้าสิบเก้า Pro Plus จะเป็นไงในนั้น เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เสียงอาจจะแหบสักนิดหนึ่งนะ เนื่องจากผมเป็นหวัดนะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวนาฬิกาเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วต้องขออภัยทุกคนด้วย วันนี้ถือโอกาสมารีวิวเจ้าตัว WK เก้าสิบเก้า Pro Plus ซึ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับ มาแทนนะครับ WK สิบห้า Pro Plus นะครับ ก็คือเป็นรุ่นอัปเกรดของ WK สิบห้า Pro นั่นแหละนะครับ แล้วก็เขาจะมีอัปเกรดอะไรบ้าง หน้าจอสวยขนาดไหน ฟังก์ชันดีขึ้นยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูกล่องแม่ กล่อง WK เนี่ย เอ่อ สวยอยู่แล้ว อ่า สวยอยู่แล้วนะครับ ก็คือจอเนี่ยเป็นจอ Super AMOLED เลยนะครับ มี WK เก้าสิบเก้า Pro Plus ตรงนี้ มี Chat จี พี ที มี เอ ไอ Beauty นะครับ ลงเพลงได้ ลงรูปได้ อ่า นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เหมือนรุ่นอื่นๆนะ มีแอป Wear Fit Pro นะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็สายคู่มืออะไรมาให้เลยนะ เพื่อนๆเขาก็ให้มาครบๆเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคู่มือรุ่นเนี้ยก็จะเป็นภาษาไทยแล้วด้วย นี่ คู่มือการใช้เนี่ยเขียนชัดเจน คู่มือภาษาไทยนี่มีวิธีการใช้มาเป็นภาษาไทยเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ซึ่งมาพร้อมคู่มือภาษาไทยแบบเนี้ย แน่นอนก็คือต้องมาพร้อมกับเมนูไทย แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ อ่า แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ ชาร์จ wireless นะครับ ชาร์จไร้สาย นี่แบบนี้ เหมือนรุ่นก่อน มีสาย ยู ที มาให้ นี่ สีครีมเนี่ย อ่า สีเงินเนี่ยจะได้สาย ยู ที สีครีมนะครับ ครีมออกเทาๆแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็ได้สายผ้าด้วยนะ สายผ้าออกขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายอีกเส้นหนึ่งนะที่มีที่มากับนาฬิกานะครับ เป็นสายลายถักนะ แต่เป็นสายซิลิโคนนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะว่าเป็นสายผ้านะ อันนี้เป็นสายซิลิโคนนิ่มๆนะครับ เป็นลายถัก อ่า มีให้ถึงสามเส้นเลยนะครับ นี่คุ้มมากๆเลย อ่า ในกล่องมีประมาณนี้นะครับ มีคู่มือสายสายชาร์จนะครับ วิธีชาร์จก็ง่ายมากๆนะ ผมก็สาธิตไปทุกวิดีโอแล้วนะครับ เออ <laughs> เดี๋ยวชาร์จให้ดูว่าเขาขึ้นยังไงนะ สวยหรือเปล่านะครับ อ่ะ กล่องจะล้ม โอเค สายชาร์จก็เดี๋ยวชาร์จกับ เอ่อ U power bank ดีกว่านะครับ ผมขี้เกียจลากสายนะ ลากสายจะยาวนะครับ ใช้ power bank ชาร์จเนี่ยจะง่ายกว่า อ่ะ แต่เพื่อนๆใช้อะแดปเตอร์ชาร์จปกติได้นะ ไม่ต้องเป็น power bank เหมือนผมนะครับ นี่พอชาร์จเนี่ยนะครับ เขาจะมีนาฬิกาหัวเตียงให้เขียวๆแบบนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ เวลาชาร์จเนี่ยเพื่อนๆชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยสามชั่วโมงเนี่ยชาร์จไปเลยนะครับ ชาร์จทิ้งไว้เลย ใช้อะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟอย่างเงี้ยนะ ยู เอส บี เอ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แอมป์นะ อันนี้คือแนะนำเลยนะ ถ้าพวกจ่ายไฟแรงๆนะครับ เขาก็จะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับ อ่า แล้วก็จะร้อนมากด้วยนะ ผมไม่แนะนำนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ชาร์จแล้วก็ประมาณนี้พอเอาที่ชาร์จออกเขาก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันหลักๆที่เพื่อนๆต้องการก็คือ หนึ่ง พลิกข้อมือติดอัตโนมัตินะครับ แจ้งเตือนเป็นภาษาไทย เมนูไทยอะไรต่างๆ นี่นะเพื่อนดูเมนูไทยเลยนะ สวยๆเลยนะครับ เมนูแบบสวยมาก ลื่นมาก ขนาดตัวเรือนเออขนาดตัวเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า mm ลิเมตรอ่า สี่สิบห้า mm ขอบโค้งแบบนี้เนี่ยโค้งสวยๆแบบนี้เลย นี่เนียนมากนะครับ อันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าตกแต่งวิดีโอใดๆนะครับ เออเนี่ยของจริงเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยซีลหลังเครื่องยังไม่ได้แกะเลยนี่นะครับซีลหลังเครื่องยังไม่ได้แกะเลยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยใหม่มากๆนะครับ ด้านหลังมาดูด้านหลังกันก่อน มีเซ็นเซอร์ heart rate มาให้วัดออกซิเจนในเลือดมาให้นะครับ มีวัดความดันด้วยนะ แล้วก็มีนี่ human sensor นะครับ ตรงนี้เขาเรียก human sensor เอาไว้สำหรับนะครับ อ่าเขาเรียกว่า อ่าตรวจจับข้อมือของเราเออนะครับ ว่าเราใส่อยู่หรือเปล่านะ ตรงนี้นะครับนี่มีพลาสติกอยู่เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะพลาสติกก่อน เพื่อนจะนึกว่าขุ่นๆนะ จริงๆใส่ปิ้งเลยนะนี่นะครับ มีเม็ดมะยมตำแหน่งเดิม ปุ่มโฮมตำแหน่งเดิม ไมค์ตำแหน่งเดิมนะครับอ่าลำโพงก็ตำแหน่งเดิม มีที่ล็อกสายมาให้ทั้งสองด้านเลยนะ ไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะ บางคนบอกว่าใส่สายแรกๆทำไมมันแน่นจังเลย มันแน่นนะดีแล้วนะครับ คือถ้าใส่สายแล้วหลวมเนี่ยเพื่อนๆจะเครียดนะมันจะหลุดได้ง่ายนะครับ คือใส่ตอนแรกเนี่ยจะแน่นแหละ แต่ใส่ไปสักระยะหนึ่งนะครับ พลาสติกก็ก็เขาเรียกว่าซิลิโคนพวกนี้มันก็จะยืดหยุ่นขึ้นนะครับ ก็จะค่อยๆนะครับไม่แน่นมากนะใส่ง่ายขึ้นนะครับอ่ะดูหน้าจอกันดีกว่านะครับ หน้าจอเนี่ยนะครับ จากปกติเนี่ยนะครับ ตัวการแสดงผลของเขาเนี่ยรุ่นก่อนนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นิ้วอ่าตัวนี้จะอัปเกรดเป็น สองจุดหนึ่ง นิ้ว สองจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ และจอเนี่ยละเอียดมากเลยนะ เออ จอเนี่ยความละเอียดสูงเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะ ดูความละเอียดจอ นี่ ดูความเนียนของจอ มองไม่เห็นเม็ดพิกเซลเลยนะครับ นี่ คือสวยเนียนตามากเลยนะครับ คือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าความละเอียดจอเท่าไหร่ แต่ว่าจอเนี่ยละเอียดระดับ Full เอช ดี แน่นอน เพื่อนๆดู นี่ ดู โอ้โห ใครที่หาสมาร์ทวอทชจอสวยๆ จอเด้งๆอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ รุ่นนี้แบบว่า โอ้โห จอเด้งมาก ในกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่าของจริงเนี่ยสวยมากนะครับ เลื่อนหน้าปัดจากบนลงล่างนะครับ เป็นแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อนๆดู รองรับเมนูไทย แจ้งเตือนเป็นภาษาไทยนะ นี่นะครับ เป็นภาษาไทยเลยเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นใสๆด้วยนะ เป็น transparent แล้วก็มีไอคอนด้วยนะ ไลน์ก็บอกเป็น ไลน์ Mail ก็บอกเป็น Mail นะครับ Facebook ก็เป็น Facebook เออ เลื่อนจากซ้ายมาขวานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอเมนูลัดนะเหมือนเดิมนะครับ สภาพอากาศต้องเชื่อมต่อก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ มีเวลา เอ่อเขาเรียกว่าคีย์ลัดมาให้ แล้วก็แอปที่เราเพิ่งใช้งานไป เสร็จเลื่อนจากบนลงล่างเป็นอะไร เป็น Dock นะครับ เป็นตัวนี้เมนู Dock นี่ เป็นคีย์ลัดต่างๆ เราสามารถเข้าเมนูลัดได้นะ ก็จะมีสภาพอากาศ มีเอ่อ Data มีวัดการนอน การปลุกจับเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ประมาณนั้น เลื่อนจากซ้ายมาขวาเป็นอะไรเนี่ย วัดการเต้นของหัวใจเนี่ยเพื่อนๆดู ปึ๊บนะไม่ได้ใส่ <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้ วัดการเต้นของหัวใจ อ่า วัดการนอน อันนี้เชื่อมต่อแอป อันนี้ฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงก็คือสามารถลงเพลงได้นะครับ แต่ว่าลง เอ็ม พี สาม เนี่ย แนะนำว่าต้องเป็นไฟล์เล็กๆนะครับ เพราะว่าหน่วยความจำเขาจะค่อนข้างจำกัดนะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ความจำเขามีถึงหนึ่งจิกเลยนะ แต่ว่าเขาเอาไว้เก็บหน้าปัดนะครับ เขาจะไม่ได้เอาไว้เก็บเพลงให้เราเยอะนะ เพลงเนี่ยใส่ได้ไม่กี่เพลงเองนะ อ่า ประมาณนี้หมดแล้วนะครับ เลื่อนจากขวามาซ้าย กด ทีนี้ นี่ อ่า เมนู taskbar ที่เป็น เอ่อ คีย์ลัดต่างๆเนี่ย เพื่อนๆต้องกดปุ่ม power หนึ่งครั้ง อ่า ไม่ใช่ปุ่ม power สิ ปุ่ม home หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ พลิกข้อมือติดอัตโนมัติ Bluetooth call เปิดหน้าจอแสดงตลอดเวลาหรือเปล่า แสดงตลอดเวลานะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะจะไม่แสดงทั้งวันนะ เขาจะประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะปิดละ เพื่อประหยัดแบต Do not disturb อันนี้เปิดไหมนะครับ ผมไม่เปิดนะครับ คิว อาร์ code อ่า คิว อาร์ code เพื่อสแกนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ค้นหามือถือ โหมดประหยัดแบตเตอรี่ นี่เราเปิดโหมดประหยัดแบตเตอรี่ก็ได้นะ พอเปิดเสร็จนะครับ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ เออ หน้าจอจะมืดๆดำๆแบบนี้ พอประหยัดแบตเตอรี่เสร็จกลับยังไงนี่ กดค้างอย่างนี้นะครับ อ่า เขาก็จะปลดล็อกแบบนี้ อ่า กลับมา ทีนี้เมนูพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้นะ อันนี้อัดเสียงเนี่ย เราสามารถเพิ่มหรือลบได้นะ นี่เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือลบได้ มีเยอะแยะมากมายเลย เออ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม นี่ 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 ปุ่มเม็ดมะยมนะ เม็ดมะยมหมุนได้จริง เนี่ย กดได้จริง เนี่ย กดปุ๊บ หมุนปุ๊บ เนี่ย zoom in zoom out ได้ กดสองครั้ง double click เป็นการเปลี่ยนเมนู นี่ นี่ เปลี่ยนเมนูนะครับ อ่า กดสองครั้งเนี่ย เป็นเมนูแบบนี้นะครับ มีวอลเปเปอร์พื้นหลังให้ด้วยนะ ทัชเอาก็ได้นะครับ เนี่ย แบบนี้ก็มี แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ หมุนได้ นี่ นี่ หมุนขึ้นหมุนลง ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าผมถนัดแบบนี้แหละ แบบ เอ่อ เขาเรียก Smart Style นี่แหละนะครับ ซึ่งลื่นมากนะเพื่อนดู ทัชแบบลื่นสุดๆเลย เออ ลื่นจน คือเนี่ย หน้าจอเนี่ยประมาณแสดงผลประมาณ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ จากสายตานะ เพราะ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยจะหน่วงกว่านี้นะครับ แต่นี่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้เลยเนี่ย ลื่นมาก ลื่นอย่างเงี้ยเลย เนี่ย เพื่อนดู เนี่ยบื้บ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 ไอคอนเด้งเด้งขึ้นมาเนี่ย นะครับ หน้าปัดนาฬิกาตัวเรือนมีมาให้เท่าไหร่นะครับนี่ หน้าปัดเนี่ยเขาจะมีมาให้ไม่เยอะนะ แต่ว่าเราสามารถอัปโหลดจากแอปขึ้นไปได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้อันนี้ก็คือหน้าปัดพื้นฐานที่เขามีให้นะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ เอ ไอ เอ ไอ generate นะครับ คือให้ เอ ไอ เนี่ย generate ได้ด้วยนะ ผมเคยทำไว้ในหลาย ๆ รุ่นเลยนะ รุ่นนี้ผมจะยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> คือ เอ ไอ เนี่ยจะอธิบายอย่างนี้ก็คือถ้าเราเชื่อมต่อกับแอป Wear Fit Pro ไว้เนี่ย เอ ไอ เขาจะ generate พวก wallpaper อะไรให้เรานะ อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชันเก๋ๆในการใช้งานหน้าปัดนะครับ อันนี้คือที่ผมอัพขึ้นมานี่หนึ่งสองสามอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งสามารถถอนการติดตั้งได้นะ หรือว่า อะไรได้นะครับ ทั้งนี้ในแอป Wear Fit Pro เนี่ยก็จะมีหน้าปัดแบบทั้งฟรีทั้งเสียตังค์ด้วยนะ สังเกตนะครับข้างบนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียก Dynamic Island นะนี่ เล็กๆนะครับ ถ้าเราใช้งานอะไรอยู่เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้สวยมากเลยนะครับอ่ะกดไปที่เมนูกันดีกว่า นี่มีมาให้ทั่วไปเลยนะ ปฏิทิน สภาพอากาศนะครับอ่าการออกกำลังกายเนี่ยนะครับก็มีมาให้เนี่ย เยอะมาก วิ่งเดินปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นก็คือเพิ่มจากที่มีอยู่ในเมนูนะ มีว่ายน้ำด้วยนะ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่ใส่ไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะครับเออ ปัดจากซ้ายมาขวาก็ออกนะครับ อย่างนี้ เวลาที่ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เอาโหมดวิ่งกัน
Three, two, one. Start of movement.
อืม data movement นะครับ ก็จะมีกิโลแคลอรี่ step อะไรบอกนะครับ มีวัดระยะทางให้ด้วยนะครับ มีเอ่อ เตือน smart ก็คือเอ่อให้เขาเตือนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ปัดจากซ้ายไปขวาก็มีฟังเพลงได้ด้วยนะ ควบคุมเพลงผ่านมือถือให้มาดังในนี้ได้ แล้วก็ลงเพลงในนาฬิกาได้นะครับ แต่ว่าลงได้ไม่เยอะนะ แจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนนะ ลงได้ไม่เยอะนะครับอ่าไม่เหมือนเจ้าตัวเอ่อ Hello Watch สามนะที่ลงได้เยอะ มีล็อกหน้าปัดด้วยนะครับอ่ะกดปิดออก ไป
End of workout.
โอเค นะครับ ประมาณนั้น อัดเสียงนี่อัดเสียงอัดได้จริงนะ เดี๋ยวผมเพลย์ดู
สอบอัดเสียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบอัดเสียง นี่คือการอัดเสียง ของเจ้าตัว ดับเบิลยู เค เก้าสิบเก้า Pro Plus นะครับเสียงอัดเสียง
เออ เสียงง่วงนอนมากเลย ลบได้นะครับ ลบได้ <laughs> อัดเสียงได้อ่าอัดเสียงได้ นะครับอ่า วัดความดันนี่นะครับ เราต้องใส่นะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเขาจะเตือนบอกว่าอ่า ไม่ได้ใส่เออนะครับ นี่วัดความดันนะครับเขาก็จะกระพริบกระพริบอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณนั้น ปึ๊บอ่ะไป วัดการนอนนะครับ วัดการนอนเนี่ยเราต้องใส่นอนนะครับเพื่อนๆอ่าวัดการนอนคือต้องใส่นอนทั้งคืนนั่นแหละนะครับ ถึงจะวัดได้แม่นนะ มีพวกเอ่อ Data ต่างๆได้นะเขาจะวัดวันต่อวันนะครับเนี่ย วัดการนอนวัดการนั่งนานอะไรมีมาให้นะเนี่ย เอ ไอ generate มีมาให้ มีเกมมาให้นะครับ มีเกมทอยลูกเต๋าด้วยนะ นี่มีเกมเอ่อเจ้าตัวผึ้งด้วยนะผึ้งลอดห่วงนะครับเนี่ย เออใครที่แบบเอาไว้เล่นตอนเซ็งๆแก้เบื่อได้นะ อ่ะผมขอออกดีกว่า นะครับ เดี๋ยวจะนานเกินไป อ่ะดูอีกเกมนึง อันนี้ทอยลูกเต๋าธรรมดานะ เอาไว้เล่นเกมเศรษฐีกับเพื่อนได้นะ บวกได้ถึงห้าลูกนะครับ เหมือนเดิมนะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ปุ๊บ อ่ะประมาณนี้นะ เออ อันนี้ภาษา ไม่ไม่เราไม่ตั้งเป็นภาษาจีน <laughs> ตั้งภาษาได้ในเมนูนี้เลย อ่านี่แอป Wear Fit Pro ไว้เชื่อมแอป Wear Fit Pro อ่านี่ฉุกเฉิน stop ไว้ก่อนนะครับ อันนี้รูปนี่รูปผมลงไว้แล้วนี่ลงไว้น้อยมากเลย <laughs> นะครับ กดกลับได้ กดแก้ไขด้วย ตั้งเป็นหน้าปัดได้ด้วย ตั้งเป็นหน้าปัดเลยเรียบร้อยนี่เป็นไง นะครับ เราเอารูปลงเป็นหน้าปัดได้เลยนะครับ อัพรูปจากมือถือเป็นหน้าปัดก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอัพไม่ยากนะครับ อัพในแอป Wear Fit Pro นะครับ ไป อ่ะกลับเมนูละ ประมาณนี้นะครับ เครื่องคิดเลขมีมาให้ เกมนี้ก็มีนะ เกมเครื่องบินนะครับ นี่ฟุบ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 เขาจะยิงอัตโนมัตินะ แล้วก็ move move นะครับ ลื่นมาก นี่นะ ยิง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 ไปนะครับ อ่า ตายแล้ว <laughs> โอเค นะครับ exit ไป ตั้งเวลามีมาให้ นาฬิกาปลุกมีมาให้ เหมือนอรุ่นก่อนนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือจอเขาจะใหญ่ขึ้น แล้วก็นะครับ เข็มทิศมีมาให้เนี่ยต้อง calibrate ก่อน อืม เครื่องสังเกตว่าเครื่องใหม่มากนะ ขนาดเข็มทิศยังไม่ได้ calibrate เลย เออ นี่นะครับ ปั๊บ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 นะบอกทิศเหนือได้นะ ใครชอบเดินป่าเดินอะไรเนี่ยสบายมากเลย มีอะไรอีกนะครับ มีละหมาดนะครับของใครที่เป็นมุสลิมเนาะ สามารถตั้งเวลาตั้งแจ้งเตือนเวลาละหมาดอะไรได้นะครับ อันนี้ผมก็ ยังไม่เข้าใจเนาะนะครับ ต้องให้ เพื่อนๆที่เป็นมุสลิมมาแนะนำนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเชื่อมต่อ Google Assistant ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่ออยู่นะครับ เขาก็จะ เขาเรียกว่าเขาก็จะสั่งงาน Google Assistant ของมือถือได้ เออ ประมาณนี้นะเขาบอกว่านี่เราไม่ได้เชื่อมต่ออ่าเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งเสร็จนะครับ ตั้งค่าอ่าตั้งเวลาได้เออไม่ใช่ตั้งค่าตั้งเวลาได้บางคนบอกว่าตั้งเวลาได้ไหมนอกจากจะซิงค์อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้ทำได้อ่าสามารถปรับฟงปรับฟอนต์ให้เล็กให้ใหญ่ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับอ่าบางคนแบบว่าปรับฟอนต์ยังไงเข้าไปที่ตั้งค่านะครับอ่ามีการแสดงผลนะครับเนี่ยก็จะมีปรับความสว่าง ปรับเวลาการแสดงหน้าจอปรับขนาดตัวอักษรนี่นะที่ผมบอกนะเอาใหญ่สุดก็ได้นะเอาเล็กสุดก็ได้แล้วแต่เราเล็กก็จะแสดงได้เยอะใหญ่ก็แสดงได้น้อยนะปลุกหน้าจอหน้า Dynamic Island ก็คืออ่าที่เป็นข้างบนนะครับที่เขาโผล่ขึ้นมานะเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ ประมาณนั้น โหมดห้ามรบกวนเสียงและสัมผัส สามารถตั้งเสียงได้และตั้ง ตั้งเป็นแบบเสียงเรียกเข้าเป็นเสียงเพลงได้หนึ่งตั้งเสียงปุ๊บอ่ะโอเคนะครับ ต้องเชื่อมต่อก่อนเอออ่ะสั่นแบบแรงแบบอ่อนได้อ่าประมาณนั้นนะครับ อย่างอื่นก็เหมือนรุ่นก่อนๆทั่วไปนะครับ นี่มีเมนูทีมที่ผมสาธิตไปนะครับ เตือนสุขภาพช่วยแนะนำโหมดประหยัดพลังงานอะไรมีที่ไอคอนหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเขาสามารถแจ้งเตือนอะไรได้นะครับ เป็นภาษาไทยได้นะ แต่ว่า Messenger เนี่ยนะครับ Messenger ของ Facebook เนี่ย Android บางรุ่นจะไม่รองรับนะ ซึ่ง Android เนี่ยเขาจะมีเยอะมากนะผมระบุไม่ได้นะครับ รุ่นไหนรองรับบ้างไม่รองรับบ้างนะเอออันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ Android เนี่ยแต่เออแต่ iOS เนี่ยมีหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเชื่อมต่อแล้วก็ทดสอบฟังก์ชันที่จะต้องใช้มือถือให้เพื่อนดูครับอ่าหลังจากที่ผมได้เชื่อมต่อนะครับ ดับเบิลยู เค เก้าสิบเก้า Pro Plus ไปแล้วนะครับ นี่ขออภัยด้วยนะครับ จอมือถือจะสูงไปสักนิดนึงนะอ่าเขาก็จะมี Connect ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ บอกสถานะแบตด้วยนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็น Dial Dial ก็คือหน้าปัด หน้าปัดเนี่ยจะมีทั้งเสียตังค์แล้วก็ฟรีนะครับ บางคนหาฟรีไม่เจอนะครับ ฟรีจะอยู่ล่างๆนะครับ ก็จะเขียนว่าฟรี Dial เลยนะครับนี่นะครับหน้าปัดฟรีเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เยอะอยู่นะหน้าปัดฟรีนะครับ แล้วก็เราสามารถนำรูปนะครับขึ้นไปเป็นหน้าปัดได้นะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะ แต่หน้าปัดที่เสียตังค์นะครับ อย่างสองเหรียญก็หกสิบบาทอะไรเงี้ยนะหนึ่งเหรียญก็สามสิบหกบาทอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยอันนี้สองเหรียญนะเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะ เพื่อนๆก็สามารถไปสั่งไปสั่งซื้อผูกแอปอะไรของเขานะครับ แล้วก็ซื้อได้นะครับนี่ตรงนี้หน้าปัดก็จะสวยๆเก๋ๆนะคือต้องยอมรับว่าหน้าปัดซื้อเนี่ยเขาจะสวยก็คือเขาทำมาขายนั่นแหละนะครับอ่าแต่ทางนี้ก็จะมีฟรีมาให้อยู่พอสมควรอ่า wallpaper นะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้นะครับนี่ wallpaper คืออะไร wallpaper เมนูนะเออ เนี่ย wallpaper ด้านหลังเมนูอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มี wallpaper ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าเราสามารถเปลี่ยนเมนู wallpaper ได้เนี่ยผมลองนี่ครับ install ไป ชึบ เนี่ยปูด อ่า ทีนี้เรามาดูเมนู wallpaper เรา อ่า เพื่อนๆสังเกตไหม รูปพระจันทร์ก็จะมาอยู่หลังเมนูแล้ว ประมาณนี้นะครับ เมนู wallpaper เนี่ยก็สามารถ อ่า เชื่อมต่อได้ เออ สามารถเลือกได้ในนี้เลยนะครับ อ่า Personal Ringtone นะยังไม่มี Customize สามารถ Customize อ่า หน้าปัดเมนู wallpaper ได้นะ เนี่ย Ringtone เนี่ยยังยัง ยังยังไม่ค่อย work นะครับ เราก็เดี๋ยวต้องอัพขึ้นมานะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มีอัลบั้มนี่สามารถเลือกรูปจากมือถือเนี่ยขึ้นมาได้เลย แล้วก็ตั้งเป็น wallpaper อย่างที่ผมทำได้นะครับ อ่าผมไม่สาธิตนะ เพราะว่าผมจะเสียเวลานะครับ อันนี้คือหน้าปัดที่ผมดาวน์โหลดไว้ใน wallpaper อะไรเงี้ยนะเขาก็จะมีมาให้นะครับ ซึ่งรุ่นเนี้ยนะครับ Personal Ringtone เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ สมมุติถ้าเราอยากอัพนะครับ เราก็ search ไปเลยนะครับ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะ เดี๋ยวผมจะหาสักเพลงนะครับ ลองดูนะครับ อ่า ได้นะครับ เขาก็จะแคปให้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็จะได้ personal ringtone แล้วง่ายมาก เนี่ย เพื่อนๆไปสามารถไปตัดช่วงเอาได้นะ อ่า เขาก็จะสั้นอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ วินะครับ ประมาณนี้นะครับ เก๋มากๆเลย แล้วทีเนี้ย personal ringtone ก็จะไปอยู่ในนาฬิกาอย่างที่เอ่อ อ่า ที่อยู่ในเสียงและสั่นในการตั้งค่านะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เรื่องหน้าปัดเรื่อง personal ringtone สามารถอัพเพลงลงไปได้ นี่เขาก็จะมีให้อัพเพลงอัพอะไรนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ local music เราสามารถเพิ่มเพลงลงไปได้ อ่า จะเสียเวลานิดนึง อ่า เราสามารถเพิ่มรูปลงไปได้นะครับ อัลบั้มนี่ กด select photo แล้วเราก็ไปเพิ่มได้เลยนะครับ เราจะเอารูปไหนนะ แต่ผมไม่ค่อยมีนะ รูปไม่ค่อยมีรูปที่น่าสนใจนะครับ อ่ะ ไป เป็นส่วนตัวเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร อ่า เพิ่ม contact ได้ เราสามารถเพิ่ม contact จากแอป Wear Fit Pro ได้ เราต้องการแบบว่า เบอร์ใครอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มเพิ่มไปนะครับ กดไปทีนึงอ่าอย่างเช่นเพิ่มเบอร์นี้เนี่ยเขาก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับอ่า call center อะไรเงี้ยในแอป Wearfit Pro จะมีประมาณนี้ครับอ่าเป็นการใช้งานเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวจะมีการใช้งานจริงๆจังๆให้เพื่อนๆดูอีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ประมาณนี้อ่ะพอเราเชื่อมต่อกับมือถือแล้วนะครับเขาจะทำงานยังไงได้บ้างนะ เจ้าตัวนาฬิกานะครับหนึ่งเลยนะครับเขาก็จะโทรได้นะครับเนี่ยเราลองโทรเลย สิบเอ็ด สิบสองอ่ะผมกดโทรไปเลย
สิบเอ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ
นี่
For English please press nine.
เสียงชัดเจน สามารถหมุนเพิ่มลดเสียงได้
สั่งกับพิซซ่า กดหนึ่ง สั่งบอนชอนเบอร์เกอร์คิงซิสเลอร์กดสอง สั่งสเวนเซ่นแดรี่
ประมาณนี้นะครับอ่ะเราดึกแล้วนะไม่มีเอาไปกดโทรอีกเราดึกแล้วนะไม่มีใครให้ test นะครับอ่ะแล้วจะทำอะไรได้อีกสามารถควบคุมเพลงได้นะเนี่ยเพลงท้องถิ่นก็คือเพลงในนาฬิกานะครับเนี่ย ปึ๊บ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you
นี่นะ ครับ เสียงเนี่ยใช้ได้เลย เนี่ยเลื่อนเพลงได้ อันนี้คือเขาลงไว้ให้แล้วนะครับ
明暗无遮的灯火。
อ่าเพลงมือถือก็ control ได้พอเรากดเป็นเพลงมือถือนะครับเราก็มาเล่นที่ YouTube Music Spotify อะไรอย่างเงี้ยนะตามที่เราต้องการนะครับหรือจุกเองก็ตามนะครับก็สามารถมาเลือกได้นะอ่าเดี๋ยวผมลองที่ YouTube Music แล้วกันนี่นะครับคือเปิดนานไม่ได้เพื่อนๆเนี่ยเร่งเสียงได้ลดเสียงได้อ่ะประมาณนี้นะครับผม <laughs> ไม่อยากเล่นนานนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับคือเดี๋ยววิดีโอเนี่ยจะตัดลงไม่ได้นะเพื่อนๆอ่าประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นฟังก์ชันมาใหม่ๆแล้วเก๋มากๆเลยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยสมมุติถ้าเราเอามือปิดจอเนี่ยจอจะดับไปนี่นี่นะครับพอเรามือปิดจอจอจะดับพอพลิกก็ก็จะติดเออฟังก์ชันนี้เก๋มากๆเลยนี่นี่เอามือปิดจอจอดับเออเก๋มากๆเลยเนี่ยปิดไว้ทั้งจอเลยนี่จอดับแล้วพลิกข้อมือมาก็ติดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าจังหวะพลิกเพื่อนๆก็ต้องสังเกตดีๆนะนี่นะครับพลิกติดแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ดับเบิลยู เค เก้าสิบเก้า Pro Plus จุดเด่นที่ผมสังเกตได้เลยคือจอนะครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะจอใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนนะครับสีสันความละเอียดเนี่ยคมชัดมากเพื่อนๆดูโอ้โหเม็ดพิกเซลเนี่ยแทบไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็วัสดุโดยรอบเนี่ยงานเนี่ยเนียนมากด้วยนะวัสดุนะครับเขาเป็นไทเทเนียม อ่าเป็นไทเทเนียมนะครับไม่ไม่ใช่อลูมิเนียมนะเป็นไทเทเนียมเลยนะครับเนี่ยสีจะออก Starlight นะจะมีสีดำแล้วก็สีนี้นะครับคือสีเงินนะแต่ว่าเงินเนี่ยจะออก Starlight นะครับจะออกสีทองทองนิดนึงนะครับซึ่งจอเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการ sneak preview ให้เพื่อนๆได้ดูคือยังไม่ได้มารีวิวแบบเต็มๆนะเดี๋ยวผมใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตัวเนี้ยถามว่าที่ผมใช้งานมาผมประทับใจไหมก็คือเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับฟังก์ชันเมนูอะไรต่างๆเนี่ยสวยขึ้นจอสวยขึ้นนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆ ดับเบิลยู เค สิบห้า Pro หรือว่า เอช เค เก้า Pro Plus ที่เป็นตระกูลของ Wear Fit Pro อยู่แล้วเออถ้าใครมีอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่กำลังมองหาหรือว่ามองหารุ่นใหม่ๆในราคาเท่ากันเนี่ยก็ควรจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เค เก้าสิบเก้า Pro Plus แล้วนะครับเพราะว่าได้สายเนี่ยถึงสามเส้นเลยเออคุ้มมากๆเลยนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ